Movie Shake.
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจโรจน์ธนภัทรนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับมาที่ผลงานล่าสุดของผู้กำกับ Christopher Nolan ครับกับภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer ครับซึ่งได้ออกใบปิดสไตล์ของเขาออกมาแล้วโดยมีคิลเลียนเมอร์ฟี่นักแสดงนำของเรื่องเนี่ยยืนท่ามกลางไฟระเบิดปรมาณูครับที่สะท้อนเรื่องราวของเจโรเบิร์ต Oppenheimer นักฟิสิกส์ชาวสหรัฐอเมริกาครับผู้เป็นบิดาของระเบิดปรมาณูซึ่งใบปิดสไตล์ของคริสโตเฟอร์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะก็คือมักจะเป็นชายหนุ่มยืนท่ามกลางภาพที่บ่งบอกเรื่องราวแบบนี้แหละครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับดัดแปลงมาจากหนังสือรางวัลพูลิเซอร์ American Prometheus The Triumph and Tragedy of J. Robert Oppenheimer ของไคเบิร์ตและมาร์ตินเจเชอร์วินผู้ล่วงลับนะครับและความพิเศษของหนังเรื่องนี้ก็คือจะถ่ายทำด้วยกล้อง IMAX หกสิบห้า มอมอ ครับและกล้อง หกสิบห้า มอมอ สำหรับฟิล์มขนาดใหญ่โดยมีโฮยเตอร์ฟอนโฮยเตอร์มารับหน้าที่กำกับภาพนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวอย่างหนังสั้นๆเนี่ยไปฉายแปะหน้าภาพยนตร์เรื่อง Nope ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นอีกด้วยนะครับซึ่ง Oppenheimer เนี่ยมีกำหนดฉายในสหรัฐไว้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปีหน้านั่นเองครับเอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.